สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับ คลิปนี้ผมก็มีสาระดีๆมาฝากอีกแล้วนะครับ อันนี้นะครับ บอลวาล์วอันนี้นะครับเนี่ย มันหักข้างหนึ่งนะครับเนี่ย ถ้าเราไปซื้อใหม่ มันก็จะเสียเงินเยอะนะครับเพราะว่าอันนี้วาล์ว1 นิ้วนี่ก็น่าจะ100 กว่าบาทนะครับเนี่ย แล้วถ้าสมมติถ้ามันฝังอยู่ในดินเราก็จะยิ่งเปลี่ยนยากนะครับ แต่วันนี้ผมจะมีวิธี ซ่อมมาฝากกันนะครับโดยเสียเงินแค่ประมาณ 5-6 บาทเองนะครับ มันมีหลายขนาดนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูอันนี้ก็มีอันนี้วาล์ว6 หุนนะครับเนี่ยมันหักตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดยากนะครับแล้วข้างเนี้ยก็เหมือนเริ่ม กรอบอีกแล้วนะครับจะหัก เดี๋ยววันนี้เรามาซ่อมวาล์ว6 หุนอันนี้กันนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ไปกันเลยครับอุปกรณ์ของเราก็มีอันนี้นะครับเลื่อยตัดเหล็กนะครับ แล้วก็เทียน แล้วก็ไฟแช็กนะครับ แล้วก็ อันนี้ครับผมจะซ่อม วาล์ว6 หุนก็ต้องใช้ข้องอขนาด4 หุนนะครับ เราต้องดู ตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยว่ามันควรจะเอาอะไรสวมดีครับอันนี้วาล์ว1 นิ้ว นี่ครับเนี่ยวาล์ว1 นิ้วก็หักนะครับ วาล์ว1 นิ้วนี่ก็น่าจะใช้ข้องอ6 หุนได้นะครับ แล้วก็มีกาวนะครับ กาว ทาท่อแต่ถ้าดีต้องใช้กาวตาช้างนะครับจะได้แข็งแรง เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ไอ้ก่อนอื่นตรงนี้นะครับมันหักนี้นะครับเนี่ยเราก็ต้องตัดออกนะครับ นี่นะครับ ตัดตรงนี้นะครับแล้วก็ ตัดลงมานี่เลย นี่นะครับเราตัดทิ้งไปเลยนะครับตรงนี้ อันนี้ติดต้นเสาก็เลื่อยยากหน่อยนะครับ นี่นะครับตัดทิ้งไปเลยอีกด้านหนึ่งนี้ด้วยนะครับ ตัดเหมือนด้านนู้นแล้วครับ นี่นะครับ นี่ก็ได้แล้วนะครับ ให้ลองสวมดูสิ นี่นะครับ อันเนี้ยถ้าสวมลงไปแล้วมันก็สวมไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราต้องลนไฟนะครับ นี่ครับลนจะลนด้วยแก๊สหรือลนอะไรด้วยอะไรก็ได้นะครับ นี่เดี๋ยวผมใช้ เทียนลนเอานะครับ โอ้ยลมแรงเลยนะครับ ลนให้อ่อนตัวนะครับ นี่จะลนกับอะไรก็ได้นะครับลนกับเตาแก๊สหรือว่าเตาถ่านหรือว่ากองไฟอะไรก็ได้นะครับ ลนให้อ่อนตัวนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอา มาสวมด้านนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเนี่ยแล้วก็กดลงไปให้เกือบจมนะครับ ให้พอดีตรงนี้นะครับเนี่ย แล้วเราก็ปล่อยไว้ให้เย็นนะครับ ปล่อยไว้ให้เย็นก่อน สักพักหนึ่ง อันนี้ก็เริ่มจะเย็นแล้วนะครับอ๋อเย็นแล้วอันนี้ครับเราก็ดึงออกอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เอามาทากาวตอนแรกผมว่าจะใช้กาวทาท่อนะครับแต่ผมกลัวจะไม่แข็งแรงผมก็เลยเอากาวตาช้างมานะครับ กาวตาช้างจะได้แข็ง แรงนะครับ โอ้ยอันนี้เปิดไว้นานแข็งเป๊กเลยไม่รู้จะ ออกหรือเปล่า เดี๋ยวลองหยอดดูก่อนนะครับ นี่ครับเราต้องหยอดไปในรูนี่ครับหยอดทั่วๆเลย เพื่อความแข็งแรงนะครับ นี่นะครับทั่วแล้วเราก็เอามาสวม ที่เดิมนะครับนี่นะครับ ชึบลงไปนี่นะครับ สวมไว้เดี๋ยวรอให้กาวแข็งนะครับ แล้วสั้นๆแบบนี้นะครับเนี่ยเรามันก็จะจับยากนะครับนี่เดี๋ยวผม จะเอานี่ใส่เข้าไปเป็นด้ามอีกนะครับเนี่ยแต่เดี๋ยวเราแล้วแต่ถ้าเราชอบความยาวเท่าไหร่เราก็ตัดแค่นั้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองตัดดูแค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ นี่ครับอันนี้ไม่ต้องทากาวก็ได้นะครับดันไปเลย นี่นะครับ แต่ถ้าเราชอบสั้นเราก็ตัดออกอีกหน่อยนะครับ เสริมอีกนิดนะครับเดี๋ยวตรงนี้นะครับเพื่อความแข็งแรงแน่นอนเลยนะครับเราก็จะใส่น็อตเกลียวสั้นๆนี้นะครับใส่ตรงนี้ไปแต่ว่ามันเจาะยากเดี๋ยวเราต้องใช้สว่านเจาะนำก่อนนะครับ อย่างนี้แข็งแรงแน่นอนเลยนะครับ นะครับเราก็ใช้น็อตเกลียว ขันเข้าไปเลยนะครับ แข็งแรงแน่นะครับ นี่ครับเอาใส่ตัวเดียวก็พอนะครับ เนี่ยครับ ใส่ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองน้ำกัน ไปด้านโน้น นะครับเดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะแข็งแรงไหมครับ เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ นี้นะครับเนี่ย นี่ครับเจ๋งเลยนะครับ เนี่ย น้ำออกอย่างดีนะครับเนี่ยปิด อันนี้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อบอลวาล์วนะครับยิ่งถ้าเป็นบอลวาล์ว1 นิ้วหรือนิ้วครึ่งอะไรเงี้ยมันจะราคาแพงมากเลยนะครับที่100 ฝา200ก็มีนะครับ อันนี้คือผมสาธิตให้ดู6 หุนนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำดูกันนะครับเพราะว่าเป็นการประหยัดเงินแล้วก็ถ้ายิ่งท่อถ้าฝังอยู่ในดินเนี่ยมันจะรื้อออกมายากนะครับแล้วก็ทำวิธีนี้มันก็ง่ายหน่อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ